สวัสดีค่ะ ปอพันรัตน์จีนานุรักษ์ค่ะ ที่นี่อำเภอวิหารแดงจังหวัดสระบุรี วันนี้พามาเที่ยวโฮมสเตย์บ้านบ้านคลองหัวช้างเราจะพาไปพบกับผู้นำชุมชนที่เป็นรองประธานของหมู่บ้านนี้นะคะ เชิญค่ะ สวัสดีค่ะผู้ใหญ่
ครับสวัสดีครับ
มาพบกับผู้นำชุมชนของเรานะคะ บ้านคลองหัวช้าง เดี๋ยวเรามาดูการถักผ้าพรมเช็ดเท้านะคะ
ครับ เชิญเลยครับ อันนี้นะฮะก็เป็นอของในเรื่องของทำพรมเช็ดเท้าเนี่ยพอดีเราที่ศูนย์เราเนี่ยเราสามารถที่ทำส่งออกขายมาเลเซียสิงคโปร์ส่วนหนึ่งนะฮะอีกส่วนหนึ่งก็ขายอยู่ในในพื้นที่เพราะว่าเป็นศูนย์ในในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนะฮะเราก็เลย คัด เรื่องพวกนี้มาจริงๆเราทำสวนอยู่นะฮะเราก็จะทำสวนตามด้านนอกพอแดดร้อนเราก็เข้ามาทอพรมเช็ดเท้าในในศูนย์จริงๆเราให้ให้ไปทออยู่ที่บ้านนะครับเสร็จเป็นผืนแล้วเขาจะมาส่งให้เราตรงนี้เป็นศูนย์รวมส่งสินค้าอยู่ในในศูนย์ของเรานะครับเพราะว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ ชาวบ้านมีรายได้น้อยก็ต้องหารายได้เสริมให้กับเขาไอ้ตัวนี้เราทำมาเป็นสิบปียี่สิบปีแล้วนะครับทำในเรื่องของของพรมเช็ดเท้าจริงๆเราเป็น ศูนย์ที่ขยายผลไปทั่ว ของจังหวัดสระบุรีแทบทุกแทบทุกอำเภอนะฮะที่เราไปสอนมาเขาจะจับกลุ่มมาแล้วก็มาเรียนรู้กับทางศูนย์เราแล้วก็เอาไปจัดตั้งกลุ่มเสร็จแล้วพอตัดตั้งกลุ่มเนี่ยสามารถที่จะเป็นอ่าเป็นผืนผ้าแล้วเนี่ยนะฮะเขาไม่มีที่ขายหรือเขามีตลาดเราก็เราก็ไม่ว่ากันแต่ถ้าไม่มีตลาดไม่มีที่ขายเราก็จะรับซื้อหมดนะครับกี่หมื่นผืนกี่เท่าไหร่เราซื้อหมดเราเรามีตลาดส่งที่ที่เป็นที่มั่นคงนะครับก็ในเรื่องของพรมเช็ดเท้าครับ นะครับเดี๋ยวเราพาไปดูโฮมสเตย์ครับเชิญเลยครับ
เชิญเลยค่ะ
อันนี้จะเป็นโฮมสเตย์ของศูนย์เรียนรู้บ้านคลองหัวช้างนะครับที่ คนที่มาเรียนรู้ที่นี่หรือจะมา หัดทำพรมเช็ดเท้าเนี่ยเราจะมีบ้านพักให้เรามีบ้านพักโฮมสเตย์และง่ายๆนะครับไม่ได้หรูหราไม่ได้มีแอร์อะไรนะพัดลมธรรมดาที่นี่ก็คือมันเป็นเรื่องของธรรมชาติเราคงเดิมๆของธรรมชาติไว้เพื่อที่จะให้น้องๆที่ อาจจะไปไปอบรมไปนอนแอร์อะไรทีนี้ไม่ใช่นะฮะมานอนพัดลมธรรมดาอยู่บ้านธรรมดาทานอาหารพื้นบ้านเพราะเรามีอาหารพวกนี้ประจำแล้วก็ของเราเนี่ยนะฮะเราไม่ได้รับแต่ ทั่วทุกจังหวัด สิงคโปร์เนี่ยเป็นขาประจำเด็กนักเรียนสิงคโปร์เนี่ยก็นอนอย่างนี้นะฮะเขานอนเรียนรู้อย่างนี้แต่ต้องดูจิ้งจกตุ๊กแกอะไรให้เขาให้เรียบร้อย เราไม่มีแค่นี้อันนี้นี่ต้นแบบให้ดูจริงๆโฮมสเตย์จริงๆอ่ะมันจะอยู่กับเจ้าบ้าน มันจะอยู่กับเจ้าบ้านเจ้าบ้านก็ต้องดูแลเขาอันนี้คือเหมือนมันอยู่ในศูนย์เราก็ดูแลอยู่ในศูนย์ครับเป็นโฮมสเตย์ง่ายๆนะครับก็ท่านใดที่อยากจะมานอนหรือมาเรียนรู้ที่นี่ก็เชิญได้ที่นี่ครับ นะฮะเชิญไปหลังต่อไปนะครับเชิญครับ อันนี้ก็ใช่นะครับอันนี้ก็คือเป็นบ้านพักโฮมสเตย์นะครับเขียนป้ายไว้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเชิงเชิงคาราบาว นะฮะของเพราะว่าเจ้าของบ้านเป็นนักร้อง
<laughs>
<laughs> นักร้องคาราบาวบ้านหลังนี้ก็ใช่ฮะบ้านหลังนี้ก็พักนะครับ เนี่ยฮะ
พักได้เหมือนกัน
พักได้นะครับบ้านของโฮมสเตย์เหมือนกันอันนี้น่าจะเป็นห้องรวม คือนอนรวมเลยห้าคนหกคนอะไรได้หมดครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีห้องให้สองห้อง ครับก็จะ
อาหารเช้าก็ทานที่บ้านนี้เลย
อาหารเช้าทานที่ศูนย์เลยครับนะอาหารที่ศูนย์รวมกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูอีกที่หนึ่งครับอันนั้นก็จะเป็นในเรื่องของเห็ด
อ๋อ
ในเรื่องของ
ค่ะ ไกล
อาชีพต่างๆครับผมครับ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปชมข้างนอกต่อ
ครับผม
ค่ะ
ที่นี่ก็อีกที่หนึ่งนะฮะที่เราเราเป็นที่ดูงานของของศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจ พอเพียงบ้านคลองหัวช้างเชิญฮะเดี๋ยวดูข้างในไปดูกบ ดูกบดู ก้อนเห็ดนะครับตอนแล้วก็ที่ที่ท่านเห็นอยู่นี่ก็คือเราเรานำส่งพวกสินค้า ทั้ง ต้นไม้ต้นผักพืชต่างๆเราจะส่งอของในจังหวัดสระบุรีประมาณสิบ สี่สิบหมู่บ้าน
อืม
นี่ฮะตอนนี้กำลังส่งอยู่นะฮะกำลังเริ่มที่จะส่งอยู่เดินเชิญชมได้ครับ
ไปเดี๋ยวเราไปดูข้างใน
เชิญชมได้ครับ ที่เห็นอยู่ด้านข้างก็มะม่วงนะฮะมะม่วงก็เป็นมะม่วงทวายนะครับนะฮะ ส่วนหนึ่งนะฮะสามารถสั่งเราสั่งที่ศูนย์ได้นะครับสั่งที่ศูนย์ได้ ก็มีทุเรียนนะครับมีมะนาวนะฮะมีหลายๆอย่างที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับ นะฮะแล้วก็ อันนั้นใบยี่หร่า นะครับยี่หร่า ถัดไปก็จะเป็นเคนาเนี่ยฮะ เป็นเคนานะครับเป็นมะม่วง สินค้ามะเขือ นะครับระวังโดนอันนี้นะลูก
<laughs>
<laughs> อันนี้จะเป็นมะเขือนะครับ นะครับ
อันนั้นอะไรคะกบเหรอ
ฮะ เดี๋ยวไปดูกบที่เขาเรียกอันนี้ก็นี่นี่ฮะในในครัวเรือนเราก็จะปลูกพืชผักเล็กๆน้อยๆเนี่ยพอ
กบอบอบ ถั่วพูถั่วพู
พอทานในครัวเรือนเนี่ยทานไม่หมดอยู่แล้วครับ
เศรษฐกิจพอเพียง
อ่าเราทานไม่หมดอยู่แล้วครับเพราะว่ามันถ้าเราปลูกแค่ไม่กี่กกท่านนับได้เลยนะครับก็ได้อันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ที่ให้กับชาวบ้านให้กับลูกบ้านที่ที่มีที่น้อยๆ ที่ไม่เยอะนะฮะ เราก็สามารถใช้พวกนี้ทำได้ อันนี้ก็จะเป็นจะเป็นกบนะฮะประมาณประมาณสี่เดือน
กบอบอบ
สี่เดือนถึงยังแพ ฮะ อันนี้ยังไม่ถึงสี่เดือนนะครับตามจริงๆล่ะจริงๆอะกบเนี่ยเขาจะเลี้ยงแค่สามเดือนก็จะขายแล้วนะครับอันนี้ยังไม่ถึงนะครับ นายเดี๋ยวมันกัดโดดกัดเอา
<laughs>
มันกดกัดเอามันไม่โดดเลยมันเงียบปี อันนี้ปีเชิญดูไปทั่วบ่อนี่มาทางนี้ครับ
อ่าไปดูบ่อนู้นไปดูบ่อนู้น
นี่ฮะระวังขี้ไก่ เอานี้เปิดไหมหนู ทอดกระเทียมพริกไทย
ท้องป่ะคะนั้นท้องไหมน่ะ
ไม่ได้มันใหญ่ อันนี้ก็เป็นท่อเล็กๆนะครับง่ายๆเห็นไหมฮะ อันนี้แค่ท่อท่อ บ่อน้ำอ่ะนะฮะก็จะ ง่ายๆ
เวเวลามาซื้อนี่มาซื้อถึงนี่เลย
มาซื้อถึงที่เลยครับมาซื้อได้เลยชาวบ้านก็มาซื้อทานได้ครับ
เราเราเราไม่ต้องไอ้นั่นไปเลยเขาเขามาซื้อถึงที่
ไม่ไม่ต้อง เขามารับมาเลยฮะ
อ๋อ
เพราะเราเราถ้าเป็นถ้าเป็นบ่ออย่างเนี้ยเขาจะมารับเพราะว่าเมื่อเมื่อที่ศูนย์แล้วก็เราเราก็จะขายที่ศูนย์นั่นเลยครับ
อ๋อ
สามารถที่มาซื้อ
ถ้าเราพันพันมาจากเขาก็คือเขาก็มายกบอกกับเรา
อ๋อค่ะ อ๋อเราเอาพันธุ์มาจากเขาแล้วเขาก็มาซื้อคืนไปอ๋อเราเลี้ยงให้เขาอย่างเดียว
ซื้อเราซื้อคืนซื้อคืน มันเหมือนประกันไงครับมันเหมือนประกันเดี๋ยวว่าถ้าเลี้ยงแบบเลี้ยงโดยที่ไม่ประกันมันมันขายไม่ได้
อืม อ๋อ อืม
เราต้องมีขาประจำเราต้องมีขาประจำเป็นโรงอัดก้อน อันนี้เป็นที่จะพักเพื่อจะส่ง
โรงพักก้อน อ๋อโรงอันนี้พักเพื่อจะส่ง
นี่เนี่ยเนี่ยเตรียมเตรียมจะส่งเนี่ยครับ
อันนี้พักเพื่อจะส่ง
อันนี้อันนี้หนูไม่เราไม่ต้องเข้าอ่ะนะดูถ่ายอย่างนี้ได้เนาะ
ค่ะดูเดี๋ยว ถ่าย
แล้วเราก็คุยตรงนี้ได้
ค่ะ
เราจะเอาที่ทำก้อนอะมาไว้ตรงนี้
ครับอันนี้ก็อันนี้ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะฮะที่เรา เราเป็นที่พักก้อนที่หลังหลัก เราทำเป็นก้อนเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาพักไว้ที่นี่ให้มันเดินใย เต็มก้อนนะครับเราก็ส่งอันนี้สามารถส่งได้แล้วนะครับอันนี้เดินใยเต็มหมดแล้วนะฮะเขาก็จะส่งนะสามารถอย่างนั้นเก็บส่งได้หมดแล้วครับ
อืม นี่นี่อ่าเดินใหญ่นี่คือเดินใหญ่ นั่นน่ะอย่างนั้น
เขาก็มาซื้อได้ที่นี่เลยนะครับ เพราะเราทำ ทำทุกวันนะฮะ สามารถที่มารับของได้ที่นี่นะครับฮะอันนี้เนี่ยเนี่ยเขากำลังยาวเห็ดไปส่งนะครับก็อ่าของเราส่งไปทั่วที่ผมบอกอะนะฮะของสระบุรีนะครับ อุ้ย
เนี่ยมันขายยากอะเนาะไอเนี้ยมัน
นะฮะเนี่ยเขากำลังส่งอันนั้นที่เขาเขาอบแล้วนะฮะที่รอจะไปขึ้น ไปขึ้นบนบนที่ที่ ข้างบนที่จะไปให้มันเดินใหญ่นะฮะอันนี้นะครับอันนี้ก็คืออุปกรณ์อุปกรณ์ที่ทำ
เชื้อเห็ด
ก้อนเห็ด
ก้อนเห็ด
อันนี้ที่ตอกก้อนนั้นนะฮะอันนั้นเป็นตัวตอกก้อนนะครับ ตอกก้อนเห็ดมีสองตัวนะครับเพราะว่าดีของมันเยอะวันนี้เขาก็เลยไม่ได้สาธิตให้ดูเนาะ โอเค
วันนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่สังวาล
ครับ ครับ
คดประเสริฐนะคะที่ให้ความรู้
ครับ ครับ
เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงที่พักโฮมสเตย์
ฮะ ครับ
ถ้าพี่น้องที่ท่านใดนะคะ อยากจะมาที่พักโฮมสเตย์บ้านคอหัวหัวช้าง ซึ่งห่างไกลจากกรุงเทพไม่เท่าไหร่ก็เชิญมาพักได้ที่นี่นะคะ ยินดีต้อนรับเสมอ
ครับ
ค่ะ
ท่านใดที่สนใจจะทำเห็ดทำปลูกผักนะครับ ก็ขอเรียนเชิญนะฮะหรือจะทำพรมเช็ดเท้านะฮะเรามีครบวงจรนะฮะแล้วก็มีสวนที่ จะ หาทานทุเรียนได้นะครับในในหมู่บ้านนะก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับ บ้านคลองหัวช้างศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านคลองหัวช้างของอำเภอวิหารแดงจังหวัดสระบุรีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ